안 녕 하 세 요
안 녕 하 세요 พวกเราอันนี้อันนั้น
อันนี้อันนั้น
ค่ะวันนี้มากับ reaction song
ใช่ใช่เป็นเพลงของ
Korea อืม
ATEEZ นะคะ เป็น The Real Version ใหม่นะคะ
อืม
เพิ่งออกมา1 ชั่วโมงที่แล้วเอง ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อันนี้มันคือสัญลักษณ์อะไรอ่ะ
ATEEZ มีอย่างอื่นด้วยไหม โอ้มาเป็นเสียงปี่เลยแม่
เอ้ย High School
ไอศครีมอ๋อหมายถึงว่าฟัง
이게 바로 무신기 라.
เออ
อ่า High School แน่
High School World
เออ โอ้โห
โอ้
โอ้ชุดข้างบน คือเป็นตัวเกาหลีโบราณ
อืม
หรือเปล่า
โอ้
โอ้
ยอูซาน
ย เป็น high school ที่มีเวทมนต์ฮอกวอตส์ อ๋อ
อ๋อ
ชุดนี้คือ
มาแบบแบดแบด ร้านเคคิวว่าตรงเนี้ย อ๋อ
이런 게 바로 무신기라.
เออ อ๋อ แบ่งเต้นเป็น unit โอ้
คนละทีม
โอ้ย เออ
อ่า
อ๋อ โอ้ย
อุ้ย
อ๋อ
เงอะ ขนมปังลอย
อ๋อ
ลีเดอร์เวีย
เหมียว
이것이 멋이요.
อื
อืม
มยองเต้นกับซานโอเค
โอ้แบ่งเป็น unit เต้น อ๋อ อ๋อ 추억여라 이것으로 굴지 않아라며 시간이 지날수록 늘어나는 관여 태도도 정중에 자신과 신념을 위해 매 순간을 치고 나가.
เอ
โอ้
อ โอ้
ชอบ
춤 들어가요.
อ๋อ สงครามจ้า สงครามระหว่างสามโรงเรียน
เออ
เอ้าสี่มาจะได้
เนี่ย ว้าว
ไซไฟเวอร์ อะ อะไรหนังสือ นะ
โอ้คนนี้คือประธานวะ
เออคนใหญ่คนโต
แบบใหญ่สุด
ดูงานเสร็จ อ๋อ
อ้า น่ารัก เอ้ยชอบเสร็จงาน
<laughs> ไว้ถ้าเต้นน่ารักมาก โอ้
โอ้ มีสองปีแล้ว
เออ อ๋อ
이런 게 바로 멋입니다.
ว้า
อีพาโรโคริสมิตา
โอ้ยแต่ละโรงเรียนจริงนะมีแบบ
มีธงประจำ
เออโอ้ยแบบโรงเรียน โอ้ย น่าจะสนุกกันนะ
เออ เออเปิดประตูไหม โอ
ซ่า
้
เออ
이런 게 바로 멋입니다.
เอ้ย
หายแอปเปิลด้วยมือเปล่า
น่ารักก็ดูเป็นแบบโรงเรียนเวทมนต์ที่มีแบบ
โรงเรียนนักเลงสำหรับพี่นะ
อืม
ถือพี่คือเออ
จะหลังไม้เป็น
ก็แบบให้เวทมนต์เขาหน่อย
นักเลง เนาะ
อืมมีแบบพลังวิเศษ
อืมขนมปังคาบ ขึ้นมาเองนะจ๊ะ
มีปล่อยนกด้วยนะ
เออ แต่แบบชอบตรงที่ค่ายชอบให้ อุยองกับซานมาอยู่ด้วยกัน
อืม
ใช่
ทำไมอ่ะ
แฟนคลับ เขาเป็นเพื่อนกันด้วยเออแบบอายุเป็นเพื่อนกัน
จิอ๋อ
แล้วพี่จินไง แต่ก็คนส่วนใหญ่จีน
อืม
<laughs> มั้งหรือเปล่าเออน่าจะหลายคู่
อยู่ด้วยกันมันก็ดี
อืม ใช่น่ารักมาก
ชอบอ่ะดนตรีดูแบบฮึกเหิมดีอ่ะ มีปีกด้วย
ใช่เพลง ATEEZ ก็คือต้องโยก
อืม
หัวต้องโยก
เมื่อกี้เอวโยกหัวไม่โยก
เอวไป
<laughs> ไปอย่างนี้แล้วเต้นตามไปแล้วหนึ่งเออแต่ชอบท่าเต้นอ่ะน่ารักดี
เอวไป อืม ดีจริง
ชอบอ่ะชอบคอนเซปต์อ่ะ ดูเป็นแบบ ลึกลับดีอ่ะ
อืม
เออชอบ
แต่ละแบบแต่ละโรงเรียน
อืม ใช่
แล้วก็มีครูใหญ่โผล่มาตอนหลัง
สงครามเออ
ดูแบบ crazy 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 ใช่
ผู้ใหญ่ดูแบบเด็กน้อยมาก เป็นผู้คุม
ใช่ผู้คุม
อืม
คนอื่นก็คือจะมีเรื่องอ่ะ
ใช่ <laughs> เดินมาปุ๊บ
<laughs> แล้วก็
น่ารักก็ฝากด้วยนะคะเดี๋ยวเร็วของ
น่ารักอ่ะ
ATEEZ อืม
แล้วก็ฝากช่องเราด้วยนะคะUnniUnnunนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้พวกเราไปแล้วบ๊ายบาย